วันนี้นะคะ เราจะมาแบ่งปันในเรื่องของการดึงดูดเงินค่ะนะคะทุกคน <laughs> ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งเสร็จหรือยังเดี๋ยวรอน้องตื่นแป๊บนึงอ่ะ
เร็ว ไปเร็วนี้เลย
แม่ทำงานอยู่
แม่ไปตรงนี้ก็หลุดแล้ว
ให้มันหลุดไปเถอะ <laughs> อ่ะ เสื้อกระเด้งขึ้นพี่น้องนะ อยากจะมีเพลงเปิดให้กับทุกคนนะคะ อ่ะถ้าเราไม่มีเพลงนะคะ เราก็สวดคำว่าโอมศรีคเนสายะนมหะนะคะร้องไปในใจค่ะโอมศรีคเนสายะนมหะ คชานันคชานันคณปติคณปกตินะคชานันคชานันนะขอให้ องค์พ่อนะคะพระพิฆเนศนะคะคชานันคณปติทั่วประเทศนะมาร่วมสร้างแบรนด์กับลูกเยอะแยะมากมายมาร่วม ช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันลูกเอาจริง บอกองค์พ่อบอกผู้คนว่าฉันเอาจริงฉันไม่ล้มเลิกนะ ฉันจะทำให้สำเร็จให้ได้นะ <laughs> เราต้องยืนยันกับนะจักรวาลด้วยว่ากับองค์พ่อด้วยว่านะคะว่าหนูเอาจริงนะ ไม่ได้ไม่ล้มเลิกค่ะนะ เนี่ยวันนี้ได้เงินตังมายกตัวอย่างเช่น วันนี้สามีให้ตัง200นะคะแล้วเราจะเอาเงิน200เนี่ยไปทำอะไรกันคะเพื่อนๆอันดับแรกเลยค่ะ หนึ่งเพื่อนๆต้องเก็บก่อนใช้ค่ะนะเก็บก่อนใช้50 20 30แล้วแต่นะคะหรือเก็บ100ก็ได้เพราะพี่นิดมีลูก2คนค่ะพี่ต้องเก็บแค่50ขึ้นไปค่ะนะคะเก็บเยอะกว่านั้นไม่ได้ <laughs> นะคะ เนี่ยเก็บ50แต่ให้เราตีสมองไปว่าวันนี้ฉันมีเงินเก็บ1 ล้านบาทเรียบร้อยแล้วค่ะนะให้บอกจิตใต้สำนึกว่าฉันมีเงินเก็บ1 ล้านบาท10,000 ล้านหมื่นล้านพันล้านก็ว่ากันไปค่ะบอกให้เราให้จิตใต้สำนึกของเราจำว่าเรามีเงินเก็บเยอะในอดีตที่ผ่านมาค่ะพี่ก็ไม่รู้เรื่องนี้ค่ะพี่พยายามไปศึกษาในเรื่องของจิตใต้สำนึกนะคะ ครูบาอาจารย์เขาสอนแบบนี้ทุกคนนะคะ มันจริงแต่ก่อนเราไม่เคยสั่งให้ตัวเองเก็บเงินเลย เราก็อาจจะเก็บไปเฉยๆวันละ2เดือนละ 2,000 พี่นี่เคยเก็บเงินได้เยอะสุด 20,000 กว่าบาทนะคะทุกคนพอเก็บได้ผลสุดท้ายเอาไปทำอะไรนะ คือมันมีความจำเป็นที่ต้องเอาออกมาใช้แต่ไม่ได้เป็นการลงทุนนะคะ แต่ปัจจุบันนี้เรารู้ว่าเอ้ยทำแบรนด์ของตัวเองก็รวยได้ขายสินค้าออนไลน์ก็รวยได้ ถ้าตอนที่นิดมีเงินเก็บเยอะตอนนั้นนะคะ 20,000 กว่าบาทเนี่ยถ้ารู้ว่าเอาไปลงทุนแล้วทำให้เรามีเงินเงินต่อเงิน ทำให้เราได้เงินเยอะขึ้นพี่จะเอาเงินนั้นไปลงทุนแต่ในอดีตเราไม่รู้ค่ะเพื่อนๆนะเราก็ไม่รู้ ความว่าไม่รู้มันแพงมากเพื่อนๆนะคะ ถ้าหากว่าเรารู้เราก็จะกล้าคิดกล้าทำ หรือวันนี้เพื่อนๆอ่ะอาจจะเคยทำธุรกิจอะไรมาแล้วมัน มันล้มเหลว มันเจ๊ง แต่เพื่อนๆก็ไม่อยากจะทำก็จะไม่กล้าทำเราจะบอกตัวเองว่ามันเจ๊ง อย่าบอกว่าตัวเองมันล้มเหลวไม่เอาค่ะ บอกตัวเองว่าไม่เอาแบบนี้ เราต้องการให้ตัวเองค้าขายร่ำรวยค้าขายดีนะคะ ลูกค้ามีแต่คนที่รักและเมตตาสนับสนุนค่ะ อุดหนุนสินค้าของเรานะคะ ให้เรารู้สึกว่าเราจะเจอลูกค้าแบบนี้เยอะแยะมากมาย วันนี้เขาไม่ซื้อพรุ่งนี้เขาอาจจะซื้อเราเดือนนี้เขาไม่ซื้อเดือนหน้าเขาอาจจะซื้อเราก็ได้ ให้พี่ๆเพื่อนๆคิดบวกแบบนี้นะคะ แล้วเชื่อหรือไม่ค่ะนะเวลาลูกค้า inbox มาหาสั่งซื้อสินค้ากับพี่บางทีปิดการขายไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรพี่ไม่เคยด่าลูกค้าเลยค่ะ ไม่เคยด่าไม่เคยติใครนะ หมายถึงในเฟซนะ <laughs> อย่างอื่นเอาไว้ก่อนนะเรื่องนั้นแบ่งปันไปแล้วนะอันนี้มาเรื่องของการขายโดยตรงค่ะ ให้คุณสั่งจิตใต้สำนึกของตัวเองว่านะวันนี้สมมติว่าเพื่อนๆจะไปลงทุนอะไรก็ช่างเนาะวันนี้อันนี้คือตัวอย่างในการสอนนะ วันนี้จะลงทุนอะไรให้รู้สึกว่าค้าขายร่ำรวยค้าขายร่ำรวยนะคะท่องเข้าไว้ค่ะนะไม่ว่าเราจะเอาไปลงทุนขายอะไรขายแล้วจะรวยรวยนะคะทุกคนขาขายดีขายง่ายซื้อง่ายขายคล่องขายดีขายหมดเกลี้ยงไม่พอขายของที่ฉันสต็อกมาเนี่ยไม่พอขายค่ะให้ท่องคำนี้ว่าไม่พอขายนะคะเพื่อนๆคำนี้น่ะที่ทำให้พี่สต็อกสินค้าออนไลน์อะไรก็ช่างขายดีไม่พอขายสักอย่างเลยค่ะนะ มันมี moment ที่ว่าเราสต็อกมา100 200 300อยู่ดีมันก็หมดเราก็เลยอยู่ดีเราก็พูดขึ้นมาเองว่าไม่พอขายดีจังเลยอ่ะอุ๊ยเอาอีกเอาแบบเอา moment แบบนี้อีกนะผลสุดท้ายมันก็ได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่ขายอะไรก็ จมทุนจมสต็อก คุณต้องไปสั่งของคุณใหม่แล้วค่ะว่าลูกขอบคุณนะรักนะขอให้แม่ขายดิบขายดีไม่พอขายขายแล้วรวยนะลูกนะ แล้วสินค้าของคุณน่ะเขาจะช่วยคุณ ให้คุณเห็นค่าของสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่สินค้าของคุณค่ะรักเขาค่ะ อย่างพี่เคยสวดสัมมาอรหังนะตอนพี่ขายสบู่พิงเลดี้แต่พี่ไม่เคยบอกใครค่ะนะด้วยความที่จิตเราไม่นิ่งแล้วก็ท่องสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังค่ะแล้วก็โพสต์ขายของทุกวันเนี่ย มันมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเยอะแยะ ให้เราแต่เราจะเอาหรือเปล่าเท่านั้นเองค่ะนะ อย่างพี่ก็ขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศนะมีหลายอย่างเอาทุกอย่าง ก็คือเอาไว้ให้ตัวเองได้บุญน่ะนะคะบูชาขอพรท่านเพื่อให้ตัวเองได้อารมณ์ดีได้บุญค่ะเพราะเราอ่ะนะ ถ้าใครที่เป็นคนขี้โมโหง่ายขี้โกรธง่ายก็ต้องให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุณค่ะถ้างั้นคุณจะเอาตัวเองไม่อยู่นะคะเหมือนพี่ค่ะนะบางทีพี่ก็เอาตัวเองไม่อยู่เหมือนกันค่ะนะ ก็วันนี้ถ้าเราลองเครียดดูค่ะเครียดมากๆโกรธมากๆโมโหมากๆด่าเยอะๆเข้าไปค่ะนะโกรธใครแค้นใครด่ามันไปให้หมดเลยค่ะแล้วเหมือน ลองตกนรกดูค่ะว่านะคะ มันทรมานไหมเวลามันตกนรกอ่ะชีวิตจริงนี่แหละมันคือการตกนรกชัดๆค่ะนะยกตัวอย่างเช่นโกรธแล้วด่าแล้วโมโหแล้วไม่สบายใจแล้วเครียดแล้วบ่นแล้วมีความสุขไหมนะคะ ไม่มีความสุขก็เลิกค่ะนะแล้วทีเนี้ยมาให้ตัวเองขึ้นสวรรค์ทีเนี้ยนะคะ ทำยังไงให้ตัวเองขึ้นสวรรค์ทำให้ตัวเอง ยิ้มเยอะๆยิ้มหวานๆพูดจาเพราะๆคิดบวกต่อตัวเองแล้วก็ผู้อื่น นะถ้าเราจะมาขายของออนไลน์เราต้องรักตัวเองรักที่จะดูแลผิวนะรักที่จะดูแลหุ่นดูแลสุขภาพแล้วก็บอกต่อผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยให้คนอื่นให้เขาได้ใช้ในระหว่างการลงมือทำเราเจอแน่นอนค่ะคนที่ไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่เราทำไม่ต้องไปสนใจบล็อกค่ะนะมีหน้าที่บล็อกอย่างเดียวนะเวลาตื่นเช้ามาอธิษฐานจิตโพสต์โพสต์ <coughs> โพสต์ ไลฟ์ทำคลิปอยู่ในรูตัวเองค่ะ อย่าเป็นเหมือนพี่ในอดีตไม่ต้องไปดูคนในเฟซนะคะ สร้างโพสต์โพสต์ก่อนแล้วก็หาลูกค้าทุกวันทุกวัน ค่อยมาสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนในเฟซวันละ 4-5 คน อ่ะ ถ้าคุณไม่ไปทำความรู้จักกับเขาเขาก็จะไม่รู้จักเราอ่ะหรือบางทีพี่ไม่เคยไปสร้างความรู้จักกับใครค่ะส่วนมากเขามาสร้างความสัมพันธ์กับเราเขามากดไลค์เราบ่อยๆอ่ะ เราต้องทำยังไงก็ได้ไปหาคอนเทนต์อ่ะที่ให้มันมาถูกใจอ่ะ คนในเฟซอ่ะ นะเพื่อให้เขารู้จักเราอ่ะ เขาไม่มารู้จักเราใช่ไหมเราต้องหาวิธีทางทำยังไงก็ได้ให้เขามารู้จักเรา นะให้เขาอยากมาส่องเราอยากมาติดตามเรา เราต้องปรับตัวเองค่ะจากที่เราไม่แต่งตัวสวยถ้าวันนี้จะมาเป็นแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์ไม่ได้ค่ะขี้เหร่ไม่ได้ต้องสวยค่ะนะต้องสวยตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกค่ะนะ เราต้องปรับลุคตัวเองให้ดีขึ้นดีขึ้นอ่ะ เพื่อจะทำได้สะดุดตาคนอื่น
แม่อยู่ฟัง
นะ อย่าไปทำมันมากไปจองคิวถอนเถอะใช่ไหม
วันนี้เจอ
เนี่ย เขาเรียกว่าเราก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ขี้กลัว ไม่ได้ว่าใครนะหมายถึงอย่างลูกเราเงี้ย เราก็เป็นเหมือนกันเคยเป็นไหมกลัวว่าอ่ะ กลัวเงินไม่มี เงินก็เลยไม่มี นะกลัวว่าแฟนจะนอกใจแฟนก็นอกใจ กลัวว่ามันจะขายไม่หมดมันก็เลยขายไม่หมดไม่กลัวค่ะเพื่อนๆนะไม่กลัวนะเราเคยนะมีโมเมนต์นั้นมาก่อนแต่เรามานั่งนึกถึงตอนที่เราขาย Apple Detox อะ ทำไมเราไม่กลัวเลยวะ ไม่กลัวไม่มองหาไม่สนใจหาอะไรเลยค่ะแต่ทำไมขายดีจังเลยนะตั้งหน้าตั้งตาโพสค่ะหาลูกค้าทุกวันทุกวันโหอยู่ดีขายดีขายได้30ซองขายได้10ซองดีใจดีใจเอาอีกเอาอีกเอาอีกแล้วก็ขายปังขึ้นปังขึ้นนะคะ ครูบาอาจารย์สอนถูกต้องมากเลยว่า อยู่ในลู่ตัวเอง ตั้งใจทำหาลูกค้าทุกวัน ไม่ต้องไปส่องอะไรเยอะแยะมากมาย เรียนตอนเย็นทีเดียวอ่ะก็ได้เรียนช่วงเช้ากับตอนเย็น หรือเรียนก่อนทำหรือถ้าไม่มีครูให้บาอาจารย์มาให้เรียนเลย ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ แล้วก็ลงมือทำเองเลยค่ะนะตอนที่มิ้นขายของออนไลน์ ไม่มีครูบาอาจารย์แม่ทีมสอนให้ แม่ทีมสอนให้แค่รู้ว่าทำยังไง คิดยังไง ลุยเลยค่ะ ลุยเองทำเอง เขาเรียกว่าชีวิตคนเราอ่ะ มันต้อง ลองผิดลองถูกเอาเอง ถ้าอย่างนั้นเราจะไม่มีประสบการณ์เลยค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยากจะมาขายของออนไลน์นะ คุณมีแต่ฝันว่าจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่อ่ะ ฝันว่าสามีจะให้เงินนะเป็นแสนเป็นล้านอ่ะหรือแบบว่ารอว่าพ่อแม่จะให้ทรัพย์สมบัติเยอะมากอะไรประมาณนี้ค่ะนะ <coughs> มันเพ้อเจ้ออะนะก็คือเราสามารถฝันได้นะเว้ยแต่เราต้องลงมือทำด้วยทำเนื้องานที่แบบมันทำให้เรารวยได้นะคะ ไปลองเรียนกับครูบาอาจารย์คนสำเร็จเขาไม่ดูถูกหรอก แต่ว่าเขาบอกไม่มีครูบาอาจารย์คนไหน ที่สนับสนุนให้คุณเล่นหวยแน่นอนค่ะนะไม่มีค่ะ คนสำเร็จในประเทศไทยเนี่ยไปส่องเลยพี่ส่องกว่ามากมากกว่า20คนนะบางทีเราเอ้ยเราด่าใครหรือเปล่าวะด้วยความที่เราก็เคยด่าคนอื่นมาก่อนอะเรายังสังเกตตัวเองเลยว่าคำพูดนี้มันจะไปสะเทือนหัวใจใครไหมอ่ะแต่ทำวันนี้เรามาสอนให้เขาคิดดีคิดบวกทำในทางที่ถูกต้อง แต่มีคนเกลียดเรา5คน10คนเราไม่สนใจนะ แต่ถ้าหากว่าวันนี้เราสามารถช่วยคนได้10,000คน ช่วยคนได้100คน1,000คนพี่ก็รอดแล้วค่ะ แล้วพวกเขาก็รอดเหมือนกัน คุณจะเสียเวลากับคน10คน หรือว่าจะเอาเวลานี้ไปให้กับคน10,000คนนะถ้าวันนี้คุณสามารถช่วยคน1,000คน100คน10,000คนมีชีวิตที่ดีขึ้น จากการที่ได้ติดตามเรานะ นั่นแหละ คุณโชคดีนะ อย่าเอาเวลาของเราอะไปเพียงเพราะว่าเฮ้ยเรานิสัยแบบเนี้ย เราคงทำออนไลน์ไม่ได้หรอกทำไมเราจะเปลี่ยนไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองว่าเราเลิกได้เราเปลี่ยนได้ เราจะปรับตัวเองให้ดีตลอดเวลา เราจะปรับตัวเองให้อารมณ์ดีได้ทุกวัน แต่งตัวไม่เป็น ฉันก็จะทำให้ตัวเองสวยขึ้นได้ทุกวัน สวยให้หมามันเห่าไปเลย <laughs> นะคะเมาเล่นจ้ะพี่น้อง <laughs> เออนะ ก็พูดขำๆนะคะนวลให้เราก็โอ้เราจริงๆระดับมืออาชีพพี่น้องเพิ่นแต่งงามงามพี่ไปดูอ่ะอย่างเช่นระดับเจ้าของโรงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่นแต่งตัวแบบสวยเซ็กซี่มากนะคะเพิ่นมีความมั่นใจอยู่แบบโอ้โหนะย้อนว่าเขาประสบความสำเร็จได้ละจ้ะนะคนเหล่านั้นอ่ะเพิ่นสวยเพิ่นงามเพิ่นมั่นใจ ถ้าจะมาเป็นแม่ค้าออนไลน์คือตัดเลยค่ะ ตัดนิสัยเก่าๆทิ้งไป แล้วก็ขยันตั้งใจทำทุกวันทุกวันคิดบวก อารมณ์ดีค่ะ คิดให้น้อยสนุกให้มากนะคะ เหมือนที่ครูบาอาจารย์พี่สอนนะพี่ก็เรียนรู้บ้างค่ะกับครูสิตาบ้างแหละครูลุงบ้างแหละอาจารย์บัณฑิต แล้วก็โค้ชแบงค์บ้างแหละนะเราก็ไปส่ง หลายครูอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> นะคะ แต่ละครูเขาก็สอนคล้ายๆกันนั่นแหละแต่คนละรูปแบบ แต่อย่างโค้ชแบงค์เนี่ยค่ะมีคนทนติดตามเยอะนะ เราก็ก่อนหน้านี้ที่เรายังไม่ได้รู้จักครูบาอาจารย์ท่านไหนเราก็เคยไปเรียนกับโค้ชแบงค์แค่คลิปเดียวแล้วเอามาปรับใช้ แล้วมันก็ชีวิตเราดีขึ้นจริงๆค่ะ แล้วในเรื่อง ขายของใน Facebook เนาะลืมมาแบ่งปันวันนี้นะทำยังไงนะโอ้มัน13วินาทีแล้วเนาะ ลงนอกจากหน้าโปรไฟล์นะคะเป็นรูปเรานะ แล้วก็ ชื่อขายแบรนด์ไหน ขายสบู่แบรนด์ไหนก็เขียนขายครีมขายกันแดดอะไรก็เขียน แล้วการลงมือทำให้ถ่ายก่อนใช้หลังใช้ไว้แล้วโพสต์ก่อนใช้หลังใช้ทุกวัน แอดลูกค้าทุกวันแอดคนที่อาจจะมีพุง อาจจะมีน้ำหนักเยอะ แต่พี่แนะนำเลยนะบางคนน้ำหนักเยอะแค่ว่าเขาจะอยากลดน้ำหนักนะให้เราเอาคนที่มีหุ่นเหมือนพี่นี่แหละเป็นคุณแม่หลังคลอดก็เลยนะ เอาประมาณพวกคุณแม่หลังคลอดเนี่ยคนเหล่านี้อยากสวยแน่นอนนะเพราะยกตัวอย่างของพี่นิดเองค่ะนะ เพราะคุณจะได้ลูกค้าเยอะแน่นอนถ้าคุณเอาคนเหล่านี้มาเป็นเพื่อนเอาคนไทยก็ได้นะคะ เอาคนจังหวัดประเทศเดียวกันจังหวัดเดียวกัน แล้วก็ทำทุกวันทำทุกวันทำสม่ำเสมอ คือยอดมันจะพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นอ่ะ ถ้ามานางดีของแต่ถ้าของแพงนะถ้าเราขายของแพงก็อีกระดับหนึ่งแต่ถ้าของเรามีคุณภาพ แพงไม่เกี่ยวกัน แต่ก่อนนี้ก็เคยยึดติดเหมือนกันว่าของถูกของแพงค่ะนะว่าถ้าเราขายของถูกของแพงแล้วจะมีคนซื้อไหมอะไรของแพงอย่างนี้เนาะเราเคยของ ปกติเราจะขายของถูกมาตลอดเราเคยขายราคาสูงสุด300 บาทนะ มาขายแพงได้สุดคือกระเป๋าดักซับแต่ก็ยังขายได้อะ เราก็เลยปลดล็อกได้ตั้งแต่ตอนเราขายกระเป๋าดักซับว่าเฮ้ย แพงเราก็สามารถขายได้นี่ไม่เกี่ยวกันเนาะ ดีจังเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะแต่ก่อนเราคิดว่ามันแพงแล้วมันจะขายได้เหรออะไรเงี้ยมันทำไมขายได้ช้าจังมันก็เลยขายได้ช้าแล้วก็เปลี่ยนใหม่ว่าขอให้ขายดีทุกวันทุกวันแล้วกัน พี่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะแล้วก็ลงมือทำสม่ำเสมอค่ะไม่หยุดทำทำทุกวันหาลูกค้าทุกวันจนกว่าเราจะเจอคนที่ใช่คนที่เขากล้าคิดกล้าทำแล้วก็กล้าลงทุนกับเราค่ะจงเชื่อเถอะว่ามันต้องมีวันหนึ่งที่จิตใจเรานิ่งเราสบายใจเรามีความสุขได้ทุกวันแล้ววันหนึ่งที่จะมีแต่ผู้คนมากมายหลั่งไหลเข้ามา เกื้อกูลเราค่ะนะมาสนับสนุนเรานะเชื่ออย่างนั้นเถอะค่ะว่าชีวิตของเราจะดีขึ้นกว่านี้แน่นอนค่ะเพื่อนๆแล้วมันจะเป็นอย่างที่เราเชื่อค่ะนะนี่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะไปแล้วจ้ะ ลอง ลองคิดบวกในการลงทุนค่ะ ยิ่งลงทุนยิ่งได้ค่ะ ถ้าเราคิดว่าเราไม่กล้าลงทุนมันจะไม่ได้เลยค่ะ เอาเงินที่สามีให้ไว้เนี่ยเก็บไว้ทุกวันนะ สมมติวันนี้เรามีเงิน 1,000 บาทอ่ะ สมมติว่าวันนี้เรามีเงินอยู่ 1,000 บาทนะคะ อันนี้แบงค์ไว้โปรแกรมจิตตัวเองนะคะ ถ้าสมมติว่าเรามีเงินอยู่ 1,000 บาทนะคะ อ่ะเราเนี่ยจะเอาเงินไปทำอะไรที่มันทำให้เราได้เงินมากขึ้นเราต้องคิดแบบนี้ค่ะ ส่วนมากจะคิดแต่ทางหาเงิน แต่ไม่ได้คิดหาทางบริหารเงินค่ะ อย่างที่พี่พ่อพี่เรียนรู้อยู่ทุกวันนี้ค่ะ เราอ่านหนังสือบ้างแหละ เราเพราะว่าเราติดล็อกเรื่องการที่เราเก็บเงินไม่อยู่เว้ย เราก็เลยต้องเรียนรู้เรื่องการเก็บเงินให้อยู่ เราก็ได้ไปเรียนรู้เรื่องกฎแรงดูดบ้างแหละนะแล้วก็อ่านหนังสือบ้างแหละ ในหนังสือเล่มนี้เขาอ่านเขาหลายเล่มที่ได้อ่านนะเขาสอนให้เราตั้งเป้าเลยค่ะว่า ภายใน1 เดือนเนี้ย คุณจะมีเงินเก็บเท่านี้1 ปีจะมีเงินเก็บเท่านี้ หรือพี่เขาไปออมทองนะคะเราก็เลยบอกตัวเองว่าเฮ้ย จะเก็บเงินใส่ออมสินไว้ประมาณ 4-5 วันก็จะไป เปิดบัญชีเงินเหลือแล้ว แล้วก็เอาไว้ออมทองอะไรเงี้ยเราก็ต้องวางแผนแล้วค่ะ ปีที่แล้วช่างมันมันไม่ได้ ปีนี้เอาใหม่ ปีนี้ก็บอกตัวเองว่าเฮ้ยมันต้องมีเงินเก็บแล้วล่ะเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ สำหรับใครที่ทำงานประจำนะคะ ก็ลองวางแผนเก็บรายวันรายเดือน แล้วก็เก็บรายปีนะเพื่อเกษียณยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆอยากจะเกษียณอายุใช่ไหมอีก5 ปีอีก10 ปี20 ปี30 ปีอยากจะกลับไปอยู่ต่างจังหวัดอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆไปเปิดประจำนะคะ เดือนละ500เดือนละ1,000เดือนละ2,000เอาไว้เพื่ออนาคตตัวเองนะแล้วเอาไว้รายเดือนด้วยรายเดือนนี้เอาไว้ลงทุนนะขายของออนไลน์นะเพื่อทำให้เรามีเงินมากขึ้นหรือถ้ามันไม่ได้จริงๆเอาไปออมทอง ออมทองให้มันได้สัก 4-5 พันแล้วก็ไปเอาออกมาแล้วเอาทองไปขายแล้วเอาเงินมาลงทุนทำแบบนี้ก็ได้นะมันอาจจะขาดทุนแค่ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยเราก็ได้เงินก้อนอะเพื่อดัดนิสัยเราว่า เฮ้ยก็ถ้าเราเก็บไม่ได้จริงๆเราต้องออมทองค่ะนะ เพื่อดัดนิสัยตัวเองให้ฝึกตัวเองให้แบบเก็บเงินอยู่อ่ะไม่ให้ตัวเองฟุ่มเฟือยอ่ะนะคะก็ลองทำดูนะใครไม่เคยออมทองก็ลองออมทองดูค่ะไปหาช่องทางออมทองที่มันน่าเชื่อถืออย่างพี่นิดออมในห้างนะคะพี่นิดออมในเดอะมอลล์ค่ะนะออมกับองค์พ่อพระศรีวลีค่ะนะ <coughs> ในห้างทองอะไรชื่ออะไรไม่รู้แต่เขาไม่ได้รับตัวแทน ถ้าใครอยากทำก็มีแบรนด์แม่ครูสิตานะคะรับ ตัวแทนออมทองนะคะคุณก็ไปเสิร์ชหาเอาค่ะนะทุกคนนี่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ค่ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ